อลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจมากครับสาวน้อยเพชรมาถึงจุดนี้ครับ
ใจครับเนี่ย โอ้ยคิดว่าสิบ่มีจังซี่ดอกครับ ตั้งแต่สมัยผม
เออ
คิดว่าสิบ่มีนี่นุ่มโจเฮ็ดคักอยู่
เออ
พ่อนุ่มโจมาบริหารแทน
เนี่ยย่องซ้ำย่องลูกไส้เจ้าของไหมล่ะค่อยๆบอกเจ้าสวยย่องลูกไส้เจ้าของ
เออ บ่ได้บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาข่ากำปั้นไหม
กระแสวง กำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุข สิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
มันเป็นยังไงเนี่ยอาการ
มือ มือปวดลงมาเลย คือว่าสิย่างได้อยู่ได้บ่ไหมตั้งแต่เนาะเย็ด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 ขึ้นไหม
หรือผู้ใดหูจักคลินิกดีนะฮะหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยเด้อครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเหตุบาปผมแท้ พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ ส่งกำลังใจสำหรับคนที่ เดินตามหาฝัน สำเร็จแล้วบ่มีพออยู่นั่งครับ สายเลือดนักสู้ครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำ แต่เศร้าหอดทำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ พอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดี กินดี ในทุกก้าวย่างพอขีดเส้นทางให้ลูก บอกมีคำว่าผู้ ล้มลุก คุกคานนานปี จนฮอดฝักฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมายแอบน้องบอกให้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดเมื่อนี้สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ สายเลือดนักสู้ครับ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบน้องห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ เห็นความสำเร็จเมื่อนี้ คิดหอดพอครับ คิดหอดพอผู้ภาษา คิดหอดพอผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกคนที่ นะครับเดินตามฝันในวันที่ พอบอยู่น้ำครับ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบอ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ เพลงนี้ครับไทย เอ็ม วี วันที่เจ็ด on air ทั่วโลกวันที่สิบนะครับเด้อฝากแฟนๆคนละแชร์คนละเชียร์กันแล้วกันครับสายเลือดนักสู้เป็นผลงานเพลงพิเศษครับแต่งขึ้นเพื่อรำลึกถึง นะครับความรู้สึกของผมนะครับซึ่งคิดฮอดพอผู้ก่อตั้งบ่คิดว่าสาวน้อยแพงสิมาฮอดมือนี้ครับต้องขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพแฟนคลับแฟนเพลงที่ให้การอบอุ้มสนับสนุนทุกๆคนครับ ถ้าบ่มีท่านคงบ่มีนุ่มจู่คงบ่มีเวทีสาวน้อยครับหลายเรื่องเล่าที่ผ่านมาครับสตอรี่ในการล้มลุกคลุกคลานของสาวน้อยแพงโกสิมฮอดมื้อนี้ครับขอบคุณ